จะทำให้บอนสีแตกหลอดเร็ว แตกหน่อดก กัดสีสวยสด มีใบดกเป็นพุ่มเป็นกอ แตกหลอดกัดสีสดสวย ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เช่นเดิมค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็จะนำสาระอันเป็นประโยชน์สำหรับการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งหรือที่เรียกว่าฤดูแล้งนั่นเอง ท่านใดปลูกบอนสี ช่วงนี้ต้องรดน้ำให้บ่อยๆค่ะ หรือถ้าหากท่านใดสะดวกจะหาจานรองน้ำไว้ที่ก้นกระถาง น้องบอนสีก็ได้เช่นกันค่ะ ต้นไม้อื่นๆก็เช่นกันค่ะ ควรจะรดน้ำทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นค่ะ ถึงจะเป็นช่วงหน้าแล้งอย่างไร แต่บอนสีที่สวนแอดมิน ใบดก แตกหลอด แตกหน่อ ใบสวยงามอยู่ตลอดเวลาค่ะ บอนสีที่แอดมินนำมาโชว์ในวันนี้แทบทุกกระถางเป็นบอนสีต้นลูกค่ะ จากคลิปที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นี้จะเห็นได้ว่าบอนสีน้องแตกหลอด แตกหน่อ กัดสีสดสวย ใบสวย ใบดกกันแทบทุกกระถางเลยค่ะ อย่างเช่นบอนสีกระถางนี้ค่ะ ไก่อมรินทร์ตอนนี้น้องกัดสีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแอดมินปลูกน้องอยู่ในกระถางไซส์ห้าเท่านั้นค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแชร์สูตรดินปลูกที่ทำให้บอนสีกัดสีสวยสด ถึงจะเป็นบอนสีต้นลูกก็ตามค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สูตรดินปลูกในวันนี้ หนึ่ง ดินหมักใบก้ามปู แอดมินจะใช้กระถางไซส์สี่นะคะสำหรับเป็นภาชนะที่ใช้ตวงส่วนผสมค่ะ ปริมาณที่ใช้ สี่ กระถาง ส่วนผสมที่สอง ขี้วัวแห้ง ขี้วัวแห้ง แอดมินใช้ สอง กระถาง นำขี้วัวแห้งไปตากแดดก่อนใช้ค่ะ ส่วนผสมที่สาม เปลือกไข่คั่ว ปริมาณที่ใช้เปลือกไข่คั่ว สอง ช้อนโต๊ะค่ะ และส่วนผสมที่สี่ กากกาแฟ ปริมาณที่ใช้ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมที่ห้า ซึ่งเป็นนางเอกของเรานั่นก็คือใบมะขามแห้งค่ะ ใบมะขามแห้งที่ได้มาต้องนำไปหมักก่อนนะคะ ถ้าเก็บใบมะขามแห้งมาแล้ว แล้วนำมาผสมกับดินปลูกบอนสีเลย จะทำให้บอนสีเป็นเชื้อรา หรืออาจจะเน่าเพราะร้อนจากฤทธิ์ของใบมะขามที่ไม่ได้ผ่านการหมักนั่นเองค่ะ ปริมาณที่ใช้ สอง กระถางค่ะ ส่วนผสมทั้งห้านี้ท่านใดจะขาดหรือไม่มีครบส่วนผสมทั้งหมดก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะทุกส่วนผสมมีธาตุที่พืชต้องการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ซึ่งเป็นกลุ่มอาหารหลักของพืช ยิ่งถ้าท่านใดมีส่วนผสมของใบมะขามหมักก็ยิ่งดีเลยค่ะ จะทำให้บอนสีเรากัดสีสวยงามค่ะ เทคนิคสำหรับการปลูกในครั้งนี้แอดมินได้เปลี่ยนกระถางเป็นไซส์สิบแล้วนำบอนสีที่เป็นต้นลูกของไก่อมรินทร์สองต้นมารวมกันให้บอนสีเป็นพุ่มเป็นการเพิ่มมูลค่าให้บอนสีค่ะ แอดมินใช้กาบมะพร้าวที่แช่น้ำล้างน้ำให้สะอาดรองที่ก้นกระถางเติมดินลงไปค่ะ ใส่สตาร์เกิลจีเพื่อฆ่าเชื้อโรคในดิน เติมปุ๋ยละลายช้าลงไปเล็กน้อย นำบอนสีอมรินทร์ต้นที่หนึ่งปลูกลงไปได้เลยค่ะ ทำการปลูกบอนสีไก่อมรินทร์ทั้งสองต้นลงในกระถางเดียวกันได้เลยค่ะ จากนั้นให้นำกระถางที่ปลูกบอนสีใหม่นำมาแช่น้ำทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อให้ดินอุ้มน้ำ สำหรับวันนี้แอดมินก็จะทำการบำรุงบอนสีที่ปลูกใหม่แบบเบาๆค่ะ ส่วนผสมที่หนึ่งผงชูรสปริมาณที่ใช้ หนึ่ง ช้อนชา ส่วนผสมที่สองเครื่องดื่มสปอนเซอร์ ปริมาณที่ใช้ครึ่งฝาค่ะ ส่วนผสมที่สามน้ำซาวข้าวปริมาณที่ใช้ สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ส่วนผสมที่สี่น้ำเปล่าแอดมินใช้ปริมาณ หนึ่ง ลิตรเท่านั้นค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้ใช้ได้สองวิธี หนึ่ง ราดรดที่โคนต้นค่ะ ทุกครั้งก่อนการบำรุงหรือใส่ปุ๋ย แนะนำให้ทำการพรวนดินก่อนค่ะ แล้วทำการราดรดปุ๋ยที่โคนต้นน้องบอนสีได้เลยค่ะ วิธีที่สองสำหรับการใช้ปุ๋ยสูตรนี้ก็คือฉีดพ่นทางใบค่ะ เวลาในการฉีดพ่นแนะนำให้ฉีดพ่นช่วงเช้าไม่เกิน เก้าโมงค่ะ การฉีดพ่นให้ฉีดพ่นทั้งบนใบและใต้ใบค่ะ เพราะด้านล่างใบจะมีปากใบเปิดอยู่ เพื่อที่จะให้ปากใบได้รับปุ๋ยที่เราฉีดได้เต็มที่ค่ะ หลังจากที่ทำการฉีดพ่นปุ๋ยเสร็จแล้วให้ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วรดด้วยน้ำเปล่าค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนกระถางการเพิ่มมูลค่าของบอนสีและการบำรุงในวันนี้ค่ะ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ทุกท่านจะเห็นว่าส่วนผสมดินปลูกส่วนผสมของสูตรบำรุง จะทำให้บอนสีแตกหลอดเร็ว แตกหน่อดก กัดสีสวยสด มีใบดกเป็นพุ่มเป็นกอค่ะ สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกบอนสี ปลูกบอนสีแล้วมีปัญหาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แอดมินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ